ทะแดทะแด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  ทะแดทะแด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 
โอ้โหโอ้โห
ทะแดทะแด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 ไปไปลบเลยไปไปลบเลย
พอแล้วค่ะพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว ไม่ใช่
ฮะ
นักแสดงหนุ่มหล่อมาดชายไทยกอล์ฟ อนุวัฒน์พระเอกเจ้าบทบาทที่ผ่านงานแสดงมาแล้วหลากหลาย character แถมล่าสุดสลัดมาดพระเอกหันมาจับจอบขุดดิน สร้างสวนในฝันของตัวเอง จะอลังการขนาดไหนดูนี่เลยจ้า
สวัสดีครับผมกอล์ฟ อนุวัฒน์ครับผมอิ่มสุขของผมนะคือการได้มองป๊ากับแม่เฉยๆแล้วเห็นเขาทำอะไรนั่นคือความสุขของผมแล้ว
อุ้ยคุณ
การที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในการซื้อการขายการจำนองจำนำพื้นที่ต่างๆ ตรงนี้ขอให้คุณ
สามชั้นตุ๋นซอสฉ่ำครับ
ฉ่ำมากเลยค่ะ
เวิร์กพอยต์ช่อง ยี่สิบสาม ร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ บ้านอิ่มสุข
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บ้านอิ่มสุขค่ะ อาณาจักรเล็กๆที่จะมาเติมเต็มความสุขในบ้านของคุณ ด้วยไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิต ทั้งเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ย ตกแต่งบ้านอย่างไรให้รวยๆเฮงๆ รวมทั้งเมนูกินหรูหลักร้อย ใช้เงินแค่หลักร้อยเท่านั้นก็สามารถเนรมิตจานหรูไว้ในบ้านของคุณได้ ทั้งหมดนี้จะถูกถ่ายทอดผ่านเรื่องราวของแขกรับเชิญพิเศษ ซึ่งวันนี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับพระเอกหนุ่มรูปหล่อมากความสามารถที่กำลังเตรียมผันตัวไปเป็นชาวสวนหรือเปล่านะ ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรอดใจรอสักครู่ก่อนเจอตัวจริงไปดูมุมอิ่มสุขของเขากันก่อนค่ะ
ช่วงเปิดมุมอิ่มสุข สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
สวัสดีครับผมกอล์ฟ อนุวัฒน์ครับผม และตอนนี้นะครับผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ สตูดิโอสามเจ็ดเก้าของผม <laughs> สตูดิโอสามเจ็ดเก้าคืออะไรสตูดิโอสามเจ็ดเก้าคือ บ้านหลังเล็กๆนะครับที่ผมสร้างไว้ และบริเวณบ้านนะครับผมก็จะปลูกต้นไม้ไว้เยอะแยะมากเลยครับ และนี่ก็คือมุมโปรดของผม เวลาผมจะมานั่ง ชิลๆดูบรรยากาศดู ธรรมชาติรับลมอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะมานั่งมุมนี้เลย และใครอยากจะรู้ความลับว่า ตัวผมมีอะไรอีกเนี่ยติดตามได้รายการบ้านอิ่มสุขครับกับผมกอล์ฟอนุวัฒน์ครับ
ว้าว เรียกว่าความหล่อทะลุจอเลยนะคะ บ้านอิ่มสุขขอต้อนรับหนุ่มกอล์ฟอนุวัฒน์ชูเชิดรัตนา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห ตัวจริงหล่อมาก
โอ้ยขอบคุณมากครับผม
หล่อเข้าไปอีกนะคะ
ก็ดำมาก
เพราะว่าไปเป็นชาวสวนแล้ว
<laughs> ใช่ครับ
จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าคะ
จริงๆแล้วไม่ได้เป็นชาวสวนอะไรขนาดนั้นแต่เป็นคนชอบต้นไม้
เออ
ชอบต้นไม้โบราณเช่นต้นแจง
ค่ะ อืมพี่ก็เพิ่งเคยได้ยินในต้นแจง
รู้จักไหมครับ ต้นแจงจะเป็นต้นที่อยู่ในป่าอะไรเงี้ยแล้วก็มันบางมากผิวเปลือกไม้อะเพราะฉะนั้นการปลูกมันจะยากมากชุมแสงรู้จักไหมครับ
ค่ะ ชุมแสงได้ยินเคยได้ยินชื่อ
อ่าพวกอากาเว่ที่เป็นแบบ
โอ้โห
ต้นไม้ของเม็กซิกันพวกอะไรพวกเนี้ยครับเม็กซิโกอะไรพวกเนี้ยเออเออ
โอ้โห เอาละเอาละเชื่อแล้วเชื่อแล้วว่ารู้ลึกรู้จริงมากๆนะคะแล้วก็เลยมีสวนใหญ่เลย
เออประมาณนั้นครับ จริงๆแล้วมันก็ปลูกไว้เพื่อที่จะมันมีที่เหลือครับซื้อซื้อที่ไว้ผมจะเรียกว่าเศรษฐี
คือเป็นเศรษฐีที่ดิน <laughs>
คือเป็นอย่างเดียวที่ผมรู้สึกว่าเออซื้อแล้วคุ้มเมื่อก่อนผมจะเล่นรถโฟล์กรถเก่ารถเต่ารถแวนรถตู้แต่ว่ามันอิ่มสุขในช่วงอายุนั้นมากกว่าแต่ช่วงอายุเนี้ยรู้สึกว่าเราตกตะกอนแล้วเรารู้สึกว่าเราซื้ออะไรที่มันตัดสินใจซื้อที่ดินที่นี้แล้วเรารู้สึกมีความสุขมาก
ค่ะ อ้าว เออ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
เป็นที่เดียวที่ผมรู้สึกว่ามันดีไปหมดอะ
อุ๊
มองมาทางไหนเราก็มีความสุขทั้งหมด
ย อะจากมุมสวยๆ แล้วก็เป็นมุมสวนนะคะ
ครับ ครับ
มีอีกหนึ่งมุมคือเฟอร์นิเจอร์ เห็นบอกเฟอร์นิเจอร์ทั่วไปไก่กาไม่เอา
เฟอร์นิเจอร์ ไม่เอาครับก็
ต้องแบบประมาณว่าอะไรเนี่ย
ก็คือพ่อเนี่ยเป็นช่างสีทำเฟอร์นิเจอร์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมก็จะคลุกคลีกับเฟอร์นิเจอร์มันตั้งแต่เด็กป๊าจะชอบมากแต่เราอ่ะรู้สึกว่าการดีไซน์เฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์หนึ่งของฝั่งสแกนดิเนเวีย
สแกนดิเนเวียเป็นยังไงคะ
มันเป็นมันเป็นงานดีไซน์ที่เมื่อ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีที่แล้วครับเขาคิดได้ไงเช่นปกติโคมไฟเราจะเนี่ยมองมองไปอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นหลอดไฟ
ค่ะ อ่าๆเป็นอย่างนี้ ครับ
แต่ว่าโคมไฟที่ผมแบบซื้อมาเช่นพี
หลงไหลได้ปลื้ม
เอช ไอใช่มองไปทางไหนก็จะไม่เห็นหลอดไฟ
อ๋อ ว่าหลอดอยู่ตรงไหนกันแน่
ใช่แต่ว่าจะมีไฟออกมาแล้วก็เป็นการ feeling ของเขาอะครับ
อ๋อ ขายดีไซน์ว่าอย่างนั้นล้ำมากเลยนะคะ
ใช่
โดยเฉพาะอีกหนึ่งเรื่องที่ Amazing มากใครจะคิดว่าพระเอกของเราเป็นเซียนพระค่ะท่านผู้ชมคะ
ครับ อือ โอ้โห
ใช่ไหม
อย่าเรียกว่าเซียนเลยครับ เรียกว่าเพิ่งมาศึกษา คือก่อนหน้านี้ผมเตะฟุตบอลกับพวกเซียนพระ พอจบเกมเนี่ยเราก็จะเห็นเขาเช่าบูชากันอะไรเงี้ย
อ๋อ
ลองไปดูซิที่บ้านมีอะไร
ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นเลย
จุดเริ่มต้นเรา
จากวันนั้นถึงวันนี้มีเยอะมาก
ก็เยอะครับ
อื้อหือไม่ต้องขยายความเลยนะคะเยอะอะเยอะอะมุมอิ่มสุข
ครับ
นอกจากจะเป็นเรื่องของสวนเรื่องของการดูพระ
ครับ
ตอนนี้เห็นบอกว่าปลื้มการท่องเที่ยวมากๆเลย ชอบไปเที่ยวที่ไหนเป็นพิเศษนะคะ
ตามวัดครับ ตามวัดครับ
เว้ย เมื่อกี้นี่ภูเขาทะเลมา
<laughs>
นึกว่าจะเป็นแนว adventure ไม่ใช่
ครับผมชอบไปวัด
เป็นสายบุญเลยอ๋อ
ชอบไปวัดเพราะว่าคือการที่เรามาศึกษาพระเนี่ยครับ มันจะทำให้เราแบบเอออยากจะไปรู้ว่าณช่วงเวลานั้นน่ะ
ค่ะ อืม
หลวงพ่อเขาอยู่ยังไง
ค่ะ
วัดเขาเดินทางไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเป็นการพาป๊าเนี่ยครับกลับไปสู่อดีตที่เขาเคยไป
อืม อุ๊ย น่ารักจังเลยเป็นลูกกตัญญูนี่นาแบบนี้
นั่นแหละครับ ก็รักที่สุดอะครับ
โอ้โฮ แล้วมุมอิ่มสุขกับป๊าป๊า ส่วนใหญ่แล้วทำอะไรคะ?
ความอิ่มสุขของผมนะ คือการได้มองนะนั่งมองป๊ากับแม่เฉยๆแล้วเห็นเขาทำอะไร นั่นคือความสุขของผมแล้ว
อุ๊ยคุณ มันละมุนมากมันอุ่นในหัวใจ
นั่นคือความสุขของผมว่า แล้ว เวลาแบบกลับมาจากถ่ายละครอ่ะไม่ต้องพูดอะไรกันเลย ปกติผมไม่ค่อยพูดกันเท่าไหร่ ไม่ได้แบบมาหวานซึ้งว่ารักป๊านะครับแค่เปิดประตูไปแล้วเขานอนอยู่แล้วเรารู้สึก
อืม อ๋อ
รู้สึกดีแล้วครับ อืมแค่นั้นเองครับ ครับ
สุดยอด
ครับ
ถ้าใครมีความที่เขาเรียกว่ารักและผูกพันกับคุณพ่อคุณแม่ คุณจะรู้สึกเลยว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดอะ ก็คือบุคคลที่เขารักเรามากที่สุด
ใช่ ใช่
ที่เขาอยู่กับเราอยู่ตรงหน้า
ใช่
และให้เรามองเขา
ใช่ครับ
สุดยอด
เราเกิดมาชีวิตเดียวอะครับ แล้วเรามีพ่อแม่คนเดียว
ใช
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด
่ ที่สุดของที่สุดในฐานะที่แบบคุณพ่อพี่ปอท่านไปสวรรค์แล้วไงคะ
ครับ อ๋อ
ตอนนี้ก็มี
เสียใจด้วยครับ
คุณแม่นะคะ ที่เรามองท่านเราก็มีความสุข เราเหมือนกันจริงๆนะเป็นมุมอิ่มสุขที่แบบ
คุณพ่อถึงเจริญแบบนี้ไง
โอ้ยสาธุสาธุ
คือความกตัญญูครับ
คุณก๊อฟเต็มไปด้วยไอเดียแห่งความคิดที่สร้างสรรค์มากๆสรุปแล้วคือเรียนจบอะไรมาคะเนี่ย
ครับ ผมเรียนถ่ายภาพภาพยนตร์ครับ
อ๋อแล้วงานภาพยนตร์อิ่มสุขยังไงคะ
เรียนฟิล์ม เมื่อก่อนอยากเท่
อ่า
อยากเป็นผู้กำกับที่เท่ๆ อยากเป็นตากล้องที่เท่ๆ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้คืออยากรวยอย่างเดียวครับ
อยากรวยอ่ะจริงๆแล้วไม่ใช่แค่คุณค่ะ
ครับผม
ทุกคนอยากรวยมากนะคะ
ใช่ไหมครับจะรวยให้ได้
จาก
ก็ที่ผมหัดทำอสังหาริมทรัพย์เนี่ยครับ
อ๋อเรื่องที่ดินอะไรต่างๆอุ๊ยไม่ได้พูดเล่นนี่
ประมาณนั้น
เอาจริงนี่นาอย่างนี้
เอาจริงครับเอาจริง
โอ
อยากร้วย อยากรวย
เพราะฉะนั้นวันนี้ที่จะมาถามอาจารย์พรหมยานเกี่ยวกับฮวงจุ้ยก็คือ
ทำไงให้รวย
นั่นเลยค่ะ ทุกคนอยากรู้ ทำยังไงให้รวยนะคะ
<laughs> นี่คือง่ายๆเลยครับ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ทำยังไงให้รวยโดยเฉพาะเกี่ยวกับธุรกิจที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมคะ
แค่นั้นเอง ใช่ครับ
อ่า บ้านที่อยู่อาศัยนะคะ
ได้ครับ
อยากรู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวอดใจรอสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าฟังคำตอบชัดๆเลยนะคะ กับอาจารย์พรหมยานรัตนญาณพิโมกข์ในช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุขพร้อมคำถามโดนใจของหนุ่มกอล์ฟค่ะนำสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปจากชีวิตคือยกให้คนอื่นไปเลยนะคะ ต้นไม้สุดรักสุดหวง
บ้านอิ่มสุข ช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุข สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองมีติดครัวไว้ได้ใจทั้งครอบครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
เย้ กลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขในช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุขพร้อมคำถามโดนใจของหนุ่มกอล์ฟนะคะพระเอกของเราอยากรู้ว่า
ครับผม ทำยังไงถึงรวยครับอาจารย์
นั่นเลยค่ะเกี่ยวกับฮวงจุ้ยนะคะกับอาจารย์พรหมยานรัตนญาณพิโมกข์สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณปอครับคุณก๊อฟอนุวัฒน์นะครับรวมถึงผู้ชมรายการบ้านอิ่มสุขทุกคนครับ
อาจารย์คะขอเคล็ดลับเลยค่ะน้องกอล์ฟทำธุรกิจเรื่องอสังหาที่ดิน
ครับผม
ต้องดูหลักฮวงจุ้ยแบบไหนให้รวยๆเฮงๆคะ
การที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในการซื้อการขายการจำนองจำนำพื้นที่ต่างๆตรงนี้มีโอกาสนะครับขอให้คุณไปทำบุญนะครับหรือทำบุญทุกครั้งขอให้นึกถึงที่ตรงนั้นเจ้าที่ตรงนั้นเทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบริเวณนั้นและอุทิศบุญส่วนกุศลนะครับให้ท่านเนี่ยได้โมทนาในบุญที่เราทำบ่อยๆนะครับและขอให้ตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าเรามีโอกาสมีบุญสัมพันธ์ที่จะขายพื้นที่ดินตรงนี้หรือทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ตรงนี้กับพื้นที่ตรงนี้ได้ประสบความสำเร็จเนี่ยก็ขอให้ท่านโปรดเมตตาให้เราเนี่ยสามารถเจรจาซื้อขายต่างๆได้สำเร็จรุ่ร่วงเป็นอย่างดีถ้าสำเร็จอย่างที่ต้องการแล้วอ่าคุณก๊อฟอนุวัฒน์อยากให้ไปทำอะไรก็บอกท่านครับเช่นจะแบ่งเงินส่วนหนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างพระประธานให้กับท่านหนึ่งองค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นเคล็ดลับลองทำดูครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับผมแนะนำให้กับบุคคลที่ทั่วไปที่อยากจะซื้อจะขายที่ดินแล้วมักจะส่งผลความสำเร็จแต่ถ้าเกิดถามว่าตัวเราเนี่ยนะครับจะทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ได้ประสบความสำเร็จอย่างไรต้องบอกอย่างนี้ครับว่าคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยเขาเรียกว่าเขามีบุญเก่าอยู่เขาเรียกว่าบ้านเป็นวิมานของเขาดังนั้นอันดับแรกเลยจะไปซื้อจะไปขายที่ดินอะไรต่างๆพื้นที่ตรงนั้นต้องได้รับการอนุญาตจากเจ้าของโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ว่าเป็นที่ของพ่อแม่ไม่ยอมขายอย่างนี้อันนี้จะขายยากสิ่งสำคัญที่ข้อที่สองครับเวลาจะไปซื้อจะขายเนี่ยขอให้น้อมบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางและอธิษฐานนะครับขอให้เจ้าของร่วมกันอธิษฐานหรือจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางซะให้ขายได้โดยง่ายดายและขอให้คนมีบุญเนี่ยเข้ามาซื้อมาขายได้อย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จครับแต่ข้อสามน่าจะยั่งยืนมากถ้าคุณก๊อฟอนุวัฒน์เนี่ยเมื่อใดก็ตามที่สามารถซื้อขายที่ดินได้สำเร็จและมีเงินเหลือเนี่ยทำบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางตรงนั้นบ่อยๆหรือทำบุญกับเจ้าที่เจ้าทางที่เราจะไปขายอีกในอนาคตก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายและร่ำรวยครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
โอ้โหมีกำลังใจสู้ต่อไป
เดี๋ยวผมจะไปทำตามที่อาจารย์บอกทุกอย่าง
<laughs> ขอให้รวยๆเป็นเศรษฐีที่ดินแล้วมาบ้านอิ่มสุขนะคะ
ใช่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาเลยครับ
นั่นเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยความเชื่อเนาะอ่ะตอนนี้ได้เวลาเล่นเกมกันแล้วค่ะ
ครับผม มาเลยครับ
เป็นเกมสะท้อนตัวตนของคุณจริงๆแล้วก็สัมผัสตัวตนเยอะแยะมากมายหลายมุมแล้วนะคะแต่การตอบคำถามนี้จะเป็นตัวจริงที่สุดของที่สุด
อ่าฮะ ครับ โอ้ยตื่นเต้นมากเลยเนี่ยเออ
นี่ไปกันเลยนะคะกับเลือกออกเลือกเข้าอินเอาสร้างสุขค่ะ
มาแล้วจ้า ได้เวลาล้วงลับตัวตนของหนุ่มกอล์ฟผ่านเกมที่คุณผู้ชมจะได้อึ้งและซึ้งจนน้ำตาคลอไปตามๆกัน เอ๊ะ จะเป็นอะไรนั้นเราไปเล่นพร้อมกันเลยค่ะ
พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
เริ่มกันเลยกับคำถามแรกค่ะ ถ้าจะให้คุณกอล์ฟตัดสินใจนำสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปจากชีวิตคือยกให้คนอื่นไปเลยนะคะ จะเลือกอะไรระหว่างต้นไม้สุดรักสุดหวง ต้นแจงก็ได้ค่ะต้นอะไรก็ได้ค่ะที่คุณพูดนะคะ
ครับ
กับเฟอร์นิเจอร์สไตล์แบบสแกนดิเนเวียอะไรแบบนี้ค่ะตะกี้ที่อธิบายทั้งหมดเลยเลือกเลยค่ะ
เฟอร์นิเจอร์ครับเฟอร์นิเจอร์ครับ
อืมเหตุผลคือ
ผมว่าต้นไม้มันมีชีวิตเขาให้ร่มกับทุกคนเขาให้อากาศกับทุกคน
ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยมันผมรู้สึกว่ามันมันสำคัญมาก
แล้วต้นไม้ต้นนี้เป็นยังไงคะณปัจจุบัน
ถ้าเป็นต้นไม้ล้อมก็คือปลูกแล้วกำลังจะค่อยๆแผ่ไปเรื่อยๆแล้วผมว่าจะเป็นต้นไม้ที่สามารถให้ร่มเงากับครอบครัวแล้วก็ให้ร่มเงากับคนอื่นได้
อืม โหสุดยอดเลย
ถ้าคนคนนั้นไปยืนใต้ต้นนี้
นั่นคือเลือกออก ตอนนี้เลือกเข้าแล้วค่ะ เลือกเข้าคือได้มาแล้วนะคะ
เลือกเข้า
ถ้าให้ตัดสินใจเลือกทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้ในบ้าน ที่ดินคุณมีเยอะนี่ใช่ไหมคะจะเลือกทำอะไรคะ
ครับ
ระหว่างขุดบ่อเลี้ยงปลาเลย
อืม
กับปลูกพืชผักสวนครัวพืชสมุนไพรให้เต็มพื้นที่ ติ๊กตอกเลือกอย่างเดียวอย่าบอกว่าเอาสองอย่างไม่ได้
ปลูกพืชผักสมุนไพร
เหตุผลคือ
เพราะผมชอบกินผัก
อ่าเป็นหนุ่มกินผักนั่นเองบ่อเลี้ยงปลา
ครับผมทุกวันนี้ก็ปลูกนะ
ปลูกอะไรคะ
มะตูมแขกมะกอกเอาไว้กินกับปลาร้าสับ
อุ้ยกินปลาร้าสับเป็นด้วยคุณเป็นหนุ่มจังหวัดไหน
ผมเกิดมาจากแบบนี้สิงห์บุรีครับ
หนุ่มสิงห์บุรีแต่ชอบกินปลาร้าสับแล้วบ่อปลาล่ะคะ
อืม ใช่ ผมว่าบ่อปลามันดูแลยากเราไม่มี skill แบบนั้น
ก็มันยากมันท้าทายคุณชอบทำอะไรยากๆอ่า
ตอนนี้ไม่ชอบแล้ว ชอบทำอะไรง่ายๆแต่ได้ผลที่เราสามารถกินได้เลย
อื มไม่ลำบากมากจนเกินไป
ใช่ใช่
เพราะชีวิตเราต้องเลือกและเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเสมอนะคะ
ครับผม
โอ้โห สุดยอดค่ะ เอาล่ะเล่นเกมเสร็จเรียบร้อยไปห้องครัวกันเลยค่ะ
มาเลยครับ
เพราะอะไรรู้ไหมคะ
ทำไมฮะ
คุณต้องแสดงฝีมือกินหรูหลักร้อย
เดี๋ยวจะทำให้เต็มที่
แน่ใจนะคะ
ครับผม
ต้องอร่อยและเลิศนะคะ
ได้เลยครับ
อ่ากับเมนูที่มีชื่อว่าสามชั้นตุ๋นซอสฉ่ำต้องฉ่ำด้วย
โอ้โห ต้องฉ่ำด้วยนะ
ต้องฉ่ำด้วยระดับกอล์ฟมา
เอาให้ดับกระหายคลายร้อนครับ
โอ้โหเอาขนาดนั้นเลยนะคะอ่ะเอาฉ่ำๆไปเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปลุ้นดูฝีมือหนุ่มกอล์ฟกันในช่วงกินหรูหลักร้อยน้ำบ้านอิ่มสุขค่ะ
เอาฉ่ำๆไปเลย มาเลยมา
โอ้โหคุณคะ
นี่ฮะได้กลิ่นสโมกหรือยังครับ
หอมมากดูดิคะสีเปลี่ยนแล้ว
หอมยังฮะ
บ้านอิ่มสุข ช่วงกินหรูหลักร้อย สนับสนุนโดยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง จริงใจได้ใจยาวนาน น้ำดื่มตราสถานีรักโลก กลับมาช่วงนี้บอกเลยว่าพลาดไม่ได้จริงๆ กับมาดเข้าครัวของหนุ่มกอล์ฟที่ไม่รู้ว่าจะวาวุ่นปั่นป่วนครัวขนาดไหน เราไปลุ้นและส่งกำลังใจให้พร้อมๆกันเลยนะคะ
เย้ กลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขในช่วงกินหรูหลักร้อยกับหนุ่มกอล์ฟอนุวัฒน์ โว้วว้าว โอ้โห ผมเรียกว่าหล่อเท่มาก
<laughs> ลีลาไปอย่างนั้นแหละ
<laughs> ลีลาจอมยุทธเลยนะคะ
มัน ครับผม
อ้าวเข้าครัวกินหรูหลักร้อยกับเมนูที่มีชื่อว่า
สามชั้นตุ๋นซอสฉ่ำครับ
ฉ่ำมากเลยค่ะไปดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยค่ะ
ครับผม
โอ้โห ทั้งหล่อทั้งเท่เลยนะคะหนุ่มกอล์ฟแต่ลีลาขนาดเนี้ยฝีมือจะขนาดไหน รอดูหน้าตาสามชั้นตุ๋นซอสฉ่ำของหนุ่มกอล์ฟได้เลย รับรองว่าอร่อยแน่นอน ไปจดสูตรตามได้ที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกเลยค่ะ
มา
นี่ให้มันรู้กันไป
ไม่รู้กันไปว่าจะกินได้หรือไม่ได้
<laughs> ต้องได้นะคะแล้วต้องอร่อยด้วยนะคะเอาเริ่มกันเลยค่ะกับหมูสามชั้นชิ้นโตๆสดๆแบบนี้นะคะ
ครับผม ครับ
เราจะนำไปจี่ในกระทะนี้เลยเปิดเตาแก๊สก่อนค่ะคุณ
ครับผมให้
โดยไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะเพราะว่า
ในหมูที่มีน้ำมันอยู่แล้วครับผม
เลิศเก่งมากค่ะ
เอาลงไปเลยมา
โอ้โหคุณครับ
นี่ฮะ ได้กลิ่นสโมกหรือยังครับ
หอมมากดูดิคะสีเปลี่ยนแล้วเอาล่ะ
หอมยังฮะ นี่แหละที่เราที่ต้องมาแบบจี่หรือว่าอะไรนะครับ
ถูกต้องเห็นไหมคะน้ำมันเริ่มออกมาแล้วนะคะเอาละค่ะตอนนี้ได้เวลาใส่เครื่องตุ๋นลงไปแล้วนะคะ
ครับผม นะฮะ ครับผม มาเลย
เริ่มจากรากผักชีพริกไทยแล้วก็กระเทียม ขิงสไลด์ค่ะ
กิ่งสไลด์ระวังนะครับ
ทำไมคะจะลื่นล้ม
มันสไลด์ใช่ครับ
<laughs> แล้วก็
ต้นหอมครับผม
ถูกต้องใส่ลงไปเลยค่ะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะคะ น้ำดื่มตราสถานีรักโลกที่มีรูปพี่แซคของเราติดอยู่น้ำดื่มคุณภาพ
โอ้โหนี่
นี่ลงไปเลยค่ะสามขวดนะคะเพราะเพราะว่าเราจะเข้าสู่ขั้นตอนตุ๋นแล้วค่ะ
สะอาด เอาแล้ว
ขั้นตอนต่อไปซีอิ๊วดำค่ะใช้ประมาณ
สามช้อนโต๊ะครับผม
เก่งมากใส่ลงไปเลย
นี่เราตวงมาแล้วนะ
ใช่แล้วค่ะ และเหล้าจีนอีกสองช้อนโต๊ะ
โอเคใส่ลงไปเลยใส่ไปก่อนฮะ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะทางนี้ค่ะทุกคนต้องเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยอ่ะทำไมก็ไม่รู้
อ๋อเหรอครับ เรา
น้ำตาลทรายแดงอีกสองช้อนโต๊ะค่ะ
นี่
อ่าแล้วก็พริกแห้งนะคะโรยลงไปเลย เอาละค่ะตอนนี้ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วก็คือเราจะปรุงรสให้อร่อยล้ำเลิศไปเลยนะคะด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวขวดนี้เลยค่ะ
มาเลยครับ
อร่อยชัวร์
มา
ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย
ชัวร์แน่นอน
นี่เรา
แม่ผมก็ใช้ยี่ห้อนี้แหละ
<laughs> ตั้งแต่เด็กเห็นในครัว
ใช่
ใช้ประมาณสามช้อนโต๊ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองขวดนี้นะคะสามช้อนโต๊ะค่ะ
ใส่มาเลยครับบีบมาเลยครับ
และซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองค่ะสองช้อนโต๊ะ
หลังจากนี้เราก็เคี่ยวไปเลยสองชั่วโมงครับ
ถูกต้องคุณรู้ได้ไงอะคะ
เอ้าก็ผมทำมาตั้งแต่เด็ก
อือหือไม่ค่อย
อืม และเนี่ย
ไม่ค่อยจะโม้
และและที่สำคัญ
ไม่ค่อยจะโม้
ต้องใช้ไฟเบาๆด้วยสองชั่วโมง
อ่าถูกต้องค่ะเก่งมากเราจะตุ๋นหมูของเราเนี่ยนะคะด้วยไฟอ่อนๆแล้วก็โดยที่ไม่ต้องปิดฝานะคะก็เราก็จะแบบรอแบบหล่อๆสวยๆไปนะคะ
ได้ครับ รอไปก่อนแต่รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ
แน่นอนค่ะ
ทะแดทะแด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  ทะแดทะแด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 
โอ้โห โอ้โห
ทะแดทะแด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 ไปไปลบเลยไปไปลบเลย
พอแล้วค่ะพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่โอ้โหแค่ทำหมูตุ๋นสำเร็จเท่านั้นเองโอ้โหยิ่งใหญ่มากนะคะคุณเสร็จเรียบร้อย
ไม่ใช่เหรอ โอเค ยิ่งใหญ่เนี่ยในชีวิตผมเลย
เสร็จเรียบร้อยได้เวลาจัดจานหรูกันแล้วค่ะ
อืม มาเลยมา
นี่มาแล้วค่ะจานหรูของคุณดูสิคะเป็นสำรับทีเดียว
หรูหรา ใช่
หรูหราฟู่ฟ้า
นี่เหมือนสไตล์ญี่ปุ่น
นั่นไงจัดไปให้หรูเลิศนะคะอ่ะ
นิดนิด ครับผม
มาค่ะตอนนี้โชว์ฝีมือสิศิลปะการจัดจานของคุณจะเป็นยังไง จากนั้นก็ตกแต่งด้วยถั่วลันเตาเลยค่ะ
มาครับ นี่เป็นไง
โอ้โหสุดยอด
มันก็เป็นมีความโค้งความสี่เหลี่ยมความอะไรอย่างนี้ครับ
ล้อล้อมันมีมันมีองศารัศมีอะไรต่างๆตามเลขาคณิตอะไรอย่างนี้อ่ะค่ะอาจารย์อ่ะไปงาขาว
ใช่ครับ อ่าประมาณนั้นนะครับผม งาขาว
โรยลงไปค่ะ ต้นหอมญี่ปุ่นซอยละเอียดแบบนี้นะคะ
นี่ไงมีความเป็นญี่ปุ่นเห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหม
มา
และนี่คือความสำเร็จของหนุ่มกอล์ฟเมนูกินหรูหลักร้อยกับสามชั้นตุ๋นซอสชำ
มาเลย มา เดี๋ยวจะลองชิมให้ดู
คุณจะสู้กับใครเนี่ย
เป็นยังไงล่ะคะกับเมนูสามชั้นตุ๋นซอสฉ่ำจานนี้ จัดเสิร์ฟแบบชิ้นโตๆเนื้อเด้งๆ ราดน้ำซอสสูตรเข้มข้น บอกเลยจัดจานหรูขนาดเนี้ย แต่ใช้เงินแค่หลักร้อยในการเนรมิตเองนะคะ
เอาละค่ะ ตอนนี้ได้เวลาชิมฝีมือตัวเองแล้ว
มา
ไม่ต้องออกรบแล้วนะคะจัดจานสวยมาก
จัดจานสวยไหมครับ เดี๋ยวรสชาตินี่ยิ่งกว่าจัดจานอีก
เอาละค่ะ ชิมเลยค่ะคุณชายเชิญค่ะ
มาครับ ชิมพร้อมกันไหมครับ
ได้เลยค่ะ ตอนนี้เป็นคุณชายแล้วนะคะไม่ออกรบแล้วนะคะ
มาฮะ ครับ คนละช้อนนะครับ
ครับมาอ่าขอหมูด้วยค่ะ หมูหมู
อ๋อ
ค่ะ หมู
เชิญครับ
อุ๊ย ขอบคุณค่ะ Lady First ใช่ไหมคะ
รับประทานให้อร่อยนะครับ
ขอบพระคุณค่ะเสิร์ฟแบบ Chef Table เลยนะคะ
เอาน้ำน้ำด้วยครับ ครับผมอุ้ยโทษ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 
โอ้ขอบคุณครับ อื้อหือบอกได้ไหมว่าอร่อยไหมอร่อยแค่ไหน ยังบอกไม่ได้อีกคำไหมคะ
กินแค่นี้พอนะเดี๋ยวแค่นี้
ทำไม
ผมจะเอากลับบ้าน
อุ๊ย แสดงว่าอร่อยมากมี
โคตรอร่อย
มีหวง มีหวง ชิมดู ละมุนมาก เป็นยังไงคะคุณบรรยายได้แล้วค่ะ อร่อยแค่ไหน
ก็เรียกได้ว่าแบบมันฉ่ำมากเพราะว่าสามชั้นตุ๋นซอสฉ่ำเนี่ย
อืม ค่ะ
คือมันมันมีสามรส
เนื้อหมูเป็นไงคะ
นิ่มมาก
ละลายในปาก
ละลายแล้วก็แบบเหมือนเอาลิ้นดุนไปนี่เหมือนแตกอยู่ใน้ปาก
โอ ย น้ำซอส น้ำซอส
เข้มข้นกลมกล่อมอร่อยมาก
อ๋อ เพราะเรามีตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทองนั่นเองค่ะ
อ๋อนี่นะครับ
อ่า มีติดครัวไว้อร่อยชัวร์ทั่วไทยแน่นอนนะคะทำยากไหมคะ
ครับผม ก็ใช้เวลาหน่อยแต่ไม่ยากมาก
ใช้เวลาหน่อยแต่ไม่ยากขั้นตอนง่ายๆถูกต้องไปดูสูตรย้อนหลังกันเลยนะคะ
ทุกคนเอาไปทำได้หมดเลยครับ ครับผม
ทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกค่ะวันนี้มาบ้านอิ่มสุขทั้งที
ครับ
ฝากผลงานกันหน่อย
ติดตามได้ใน ไอ จี ครับ G O L F underscore สองอัน แล้วก็ A N U W A T ครับ
อ่าตามให้
รวมถึงเพจพระเครื่องของผมด้วย
โอ้โห ขนาดนั้นเลยนะคะ
ก๊อฟมงคลดีครับ
นั่นแหละนะคะโอ้โห
search เข้าไปเลยจะเจอไอ้คนคนหนึ่ง
โอ้หล่อมาก
ถอดเสื้อแขวนพระนั่นแหละ
อือหือ
ไปอุดหนุนเขาด้วยนะครับ
โอ้โห
ครับผม
นี่คือตัวจริงเสียงจริงของพระเอกหนุ่มของเรานะคะ
ครับผม
ปิดท้ายด้วยเคล็ดลับอิ่มสุขแบบง่ายๆให้ท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
เคล็ดลับอิ่มสุขแบบไม่ง่ายก็คืออยู่บ้านแหละครับบ้านคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว อยู่กับพ่อกับแม่อยู่กับคนที่เรารักไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองเลยครับ
อืม อืม
ใช้ชีวิตกินข้าวด้วยกันแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วครับ
อืม เหมือนกับวันนี้ที่เรามาเติมความสุขในบ้านอิ่มสุขนั่นเองนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากที่มาเยี่ยมค่ะ
มีความสุขมากๆเลยผม
ขอบคุณครับ และนี่คือไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิต ส่งตรงถึงบ้านท่านผู้ชมทุกๆวันศุกร์ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีทาง Workpoint ช่อง
ยี่สิบสามครับผม
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
ขออนุญาตเอากลับไปกินนะครับ
ค่ะ ไม่แบ่งเลยเหรอคะ
ไม่แบ่งครับ
เอากลับหมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับใส่ถุงให้หน่อยครับทีมงาน
ดูค่ะ อะไรจะอร่อยขนาดนั้น
ขอขอบคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัด